เพื่อนๆครับถนนกาญจนาภิเษกขาเข้าฝั่งทิศตะวันตกนะครับเพื่อนๆครับพิกัดทางร่วมทางแยกทางเข้าทางออกหน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์จังหวัดนนทบุรี ตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งเข้าไปร่วมกับทางหลักเพื่อนๆเห็นรถที่วิ่งมาทางด้านเลนขวาของผมไหมครับ เขาคือเลนซ้ายสุด ของทางหลักเห็นวิ่งทับเส้นก้างปลามาไหมครับเพื่อนๆครับ เข้าใจนะครับว่ารถทั้งหมดที่วิ่งมาทางด้านซ้ายเนี้ยคือรถที่จะ ออก วิ่งคู่ขนานพิกัดตรงบริเวณใต้สะพานลอยครับเขาก็จะวิ่งเรียบซ้ายสุดมาเรื่อยๆเพราะ เลนที่1เลนกลางและเลนขวามันติดครับเพื่อนๆครับจำเป็นต้องออกมาคราวนี้ผมวิ่งมาจากทางคู่ขนานผมก็ตบเข้าใช่ไหมครับเพราะเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นลูกศรไหม เราก็ต้องเข้ามาพอเราเข้ามาปุ๊บเพื่อนๆดูทางเลนซ้ายมือผมนะครับ ก็ต้องเข้านะก็ต้องเข้านะคราวนี้เขาจะต้องวิ่งตัดเส้นทึบ ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ คราวนี้เลนที่ผมอยู่เนี่ยครับสมมุติเข้ามาจากทางหลักตรงๆแล้วจะออกทางคู่ขนานตามกฎหมายแล้วชนพัวเข้าแบบนี้เพื่อนๆว่าใครผิด เพื่อนๆครับ ประกันฝั่งที่วิ่งขอบทางใส่หัวให้คุณเลยนะครับเพื่อนๆครับ เต็มๆครับ